สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม Line CookieRun นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับช่วงย้อนรำลึกกลับไปเล่นคุกกี้ตัวเก่านะครับ ใน part นี้นะครับ ผมจะมาย้อนรำลึกเซตที่เป็นเซต season ปัจจุบันเลยนะครับ ก็คือ season ที่เท่าไหร่ละไม่ได้นับด้วย น่าจะ season 8 หรือ 9 นี่แหละนะครับ ก็เป็นเซต คุกกี้ระดับ L นะครับ ก็คือนักธนูแห่งสายลมนะครับ ซึ่งเป็นเซตที่ น่าจะทำคะแนนดีนะ มีโอกาสทำคะแนนได้เกิน100 ล้านนะครับ ซึ่งเซตนี้จะวิ่งใน episode 2นะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ย เนื่องจากคุกกี้ระดับ L เนี่ย มันจะไม่มีสัตว์เลี้ยงของมันนะครับ ก็ที่ผมไปดู caster เขาเล่นมานะ ก็คือจะใช้กับมากะลองนะครับ ส่วนผัด2เนี่ยจะใช้เค้กโลนะครับ ส่วนสมบัติเนี่ยที่เขาใช้กันนะ ก็จะมีกระป๋อง2กระป๋องนี่แหละ มันจะให้พลังแม่เหล็ก แล้วก็ฟื้นคืนชีพให้อีกนะครับ รอบละ 30 หน่วยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญครับ ต้องใช้สมบัติของคุกกี้นักธนูแห่งสายลมนะครับ ก็คือมันจะเพิ่มคะแนน เยลลี่ขนนกนะ เพราะว่าเวลาตอนที่มันยิงธนูแบบชุดใหญ่อะเวลา ไปเล็งตัววิญญาณหรือว่าไปเล็งโดนสิ่งกีดขวางอะมันจะมีขนนกออกมานะครับ นั่นแหละนะครับ อันเนี้ยที่ขาดไม่ได้เลยคือสมบัติอันเนี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาย้อนรำลึกในเซตนี้ ที่จริงเซตคุกกี้นักธนูแห่งสายลมอ่ะยังมีอีกเซตหนึ่งนะ คือมันสามารถจับคู่ได้อีกเซตหนึ่งนี่ครับ ดูตัวอย่างของ ID น้องคนนี้นะครับ น้องเขาเล่น เนี่ยนักธนูแห่งสายลมนะครับ มีปลาหัวหอม แล้วก็แพนเค้ก สมบัติก็ น้องเขา เน้นน้องเขาไม่ฟื้นคืนชีพเลยนะ อ๋อฟื้นอ๋อสมบัติขนนกนี่มันฟื้นคืนชีพให้3ครั้งรอบละ32หน่วยนะครับ นอกนั้นคือ2กระป๋องเนี่ยน้องเน้นพลังงานช้าลงเลยนะ แต่น้องทำคะแนนได้104ล้านโอเคนะครับ แต่เซตที่ผมจะมาย้อนรำลึกเนี่ยเป็นเซตจากใน caster ใน YouTube นะ ผมจะเอามาย้อนรำลึกเซตเนี้ยผมเคยเล่นอยู่นะ แต่ ทำไม่เคยถึง100ล้านเลยครับ เพราะว่ามันต้องดูจังหวะจริงๆอ่ะ คือตอนที่เรายิงตัววิญญาณอ่ะครบตามจำนวนที่กำหนดน่าจะยิงทั้งหมด10ตัวใช่ปะพอยิงครบ10ตัวมันจะยิงแบบชุดใหญ่ ซึ่งถ้าเกิดเรากะจังหวะโดนวิญญาณทุกตัวหรือโดนสิ่งกีดขวางเยอะๆคะแนนมันจะเยอะนะครับ มาเดี๋ยวเราไปย้อนรำลึกกันในเซตนี้กันนะครับ ใน part นี้นะครับ ไปลุยกันเลยครับ ที่จริงปัจจุบันเนี่ยน่าจะยังคงทำคะแนนได้อยู่เนาะ ผมว่าใช้ fast start ไปเลยดีไหม เดี๋ยวขอเวลาดูนิดนึงนะ พี่คนนั้นเขาใช้ fast start ไหม สักครู่นะครับ อ๋อเขาใช้เลยนี่ว่าอ๋อ เพราะว่าตอนกด Fast Start มันจะอันนั้นไปเลยเนาะ อ่ะใช้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับเราต้องยิงวิญญาณทั้งหมด10ตัวนะครับ ต่างจากภาค Oven Break นะ Oven Break นี่ต้องยิงทั้งหมดประมาณ10 12หรือ13ตัวนี่แหละ นะครับ นี่ครับเห็นไหม คะแนนปาไปแล้ว6ล้านแล้วครับ อาจจะทำคะแนนได้ดีอยู่นะในปัจจุบันเนี่ยนะครับ สำหรับในภาค Oven Break นะในภาคไลน์นะครับ เวลาเรายิงวิญญาณเนี่ยปกติอ่ะ อันเนี้ยมันจะไม่ดูดมาให้นะแต่ในภาค Oven Break อ่ะพอเรายิงตัววิญญาณเนี่ย ไอตัว เยลลี่เนี่ยมันจะเข้ามาหาตัวเราอัตโนมัติเลยนะแต่ในภาคไลน์มันจะไม่ดูดนะครับ อันนี้ในความแตกต่างนะครับ ไป โหน่าจะยิงอีกชุดหนึ่งเนาะ ตอนนี้10ล้านแล้วครับ ผมว่าน่าจะทำคะแนนได้ดีอยู่นะถ้าจังหวะดีอะนะครับ Bonus time นะครับ คะแนนอยู่ที่12ล้านนะครับ ไปเลยครับ ในภาคลายนี้รู้สึกว่ามันจะยิงช้านะไม่เหมือนโอเว่นเบรกนะโอเว่นเบรกนี่ยิงเร็วมากเลย ความแตกต่างกันนะครับ สำหรับเกตเนี่ยเวลาตอนสไลด์ยิงนะครับถ้าเป็นภาคลายเนี่ย มันจะเต็มช้าไหมถ้าสังเกตแต่ในโอเว่นเบรกอะครับเอ้า ชนไปหนึ่งดอกแล้วครับ อันเนี้ยไม่ได้พลาดนะอันนี้ผมพลาดเพราะเกมมันหน่วง โหเราบัฟนางฟ้าทะเลไม่ออกเลยครับ ไม่งั้นผมก็ได้เลือดคืนอ่ะ20 ล้านแล้วครับ โหถ้าชนอย่างเงี้ยคือเราต้องเริ่มใหม่นะแต่อันเนี้ยผมไม่เริ่มใหม่แล้วกันเพราะว่า ผมไม่ได้เน้นทำคะแนนไงแต่ผมว่าเซตเนี้ยน่าจะทำคะแนนได้ดีอยู่นะ ผมมาเล่นภาคลายไม่ค่อยชินเลยผมเล่นภาคโอเว่นเบรกจนชินอะแต่พอมาเล่นภาคลายปุ๊บไม่รู้สึกไม่ชินเลยอะนะครับ เลือดก็ยังเหลือพอสมควรเนาะตอนนี้25 ล้านละ ไปเลย โอ้โหพอมาวิ่งความเร็วแสงปุ๊บมันเก็บไม่ทันเก็บไม่ค่อยทันเลยอะ Special Force มาครับ อุ้ย เมื่อกี้ชนนึกว่าเมื่อกี้ชนนั้นน่ะ33 ล้านนะครับ ตอนนี้ฟื้นคืนชีพแล้วนะ โอ้ได้ขึ้นมาด้านหมีครับ คะแนนถือว่าใช้ได้อยู่นะแต่ผมว่า คืออย่างจังหวะผมเสียไปนิดนึงไงเมื่อกี้ก็ชนไปหนึ่งดอก เพราะว่าผมถนัดแต่เซตมากระลองมากกว่าไง นะครับมากระลองมันก็ทำคะแนนดีนะครับ43 ล้านนะครับ ถึงด่านสุดท้ายแล้วครับ จะไปรอดไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่ารอดอ่ะแล้ว คะแนนก็48 ล้านแล้ว อ่ะผัด2นะครับคุกกี้เค้กโล เฮ้ยโอ้โห รีบโดดไปหน่อย อ่ะใช้เพชรไปเลยกันครับ เมื่อกี้รีบโดดไปหน่อย เชลีเดอร์ครับ62ล้านโหคะแนนดีอยู่นะ เฮ้ย โอ้โหดีเมื่อกี้ตัวกระพริบไม่ตกหลุมเมื่อกี้มันโดดไม่ถึงไง โอ้โห65ล้านนะครับดูดิได้กี่ล้านนะครับ โอ้โหนิดเดียว100ล้านแล้วครับแสดงว่าผมต้องวิ่งให้ได้66ล้านแต่เมื่อกี้ผมได้65ล้านเนี่ยโหถ้าเมื่อกี้ผมไม่ชนนะแล้วเก็บแบบเวลายิงอ่ะถ้าได้จังหวะเกิน100ล้านแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเซตหนึ่งที่ ทำคะแนนดีนะครับก็ถือว่ามาย้อนรำลึกแล้วกันในเซตนี้นะครับ อ่ะก็ไว้เท่านี้กันนะครับใน part นี้นะครับก็สำหรับในวันพุธหน้านะครับผมก็จะไปย้อนรำลึกเซตไหนนั่นเดี๋ยวรอติดตามในวันพุธหน้านะครับ อ่ะวันนี้ก็ขอไว้เท่านี้กันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อ่ะไว้เท่านี้กันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ